สวัสดีค่ะ มาฟังดวงของคนที่เกิดในปีเถาะนะคะ รายสัปดาห์ประจำวันที่ 31 ถึง 6 สิงหาคม พ.ศ. 2568 ค่ะ มาเจอคนปีเถาะนะคะ ได้ไพ่ Three of Wands แบบนี้ โอ้โห ติดประกบด้วยนะคะ ได้ไพ่ธาตุไฟ นะคะ ดีค่ะนะ เพราะฉะนั้นเป็นจังหวะที่ดีก่อนหน้านี้มานะคะ คนปีเถาะเนี่ยคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงเกี่ยวเรื่องของการทำงานนะคะ เป็นจังหวะที่ดีนะคะ เจ้าชะตาวาสนาของตัวเองเนี่ยนะคะ มีโอกาสก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ มีโอกาสก้าวหน้านะคะ ใครที่ต้องการที่จะหางานประจำทำนะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาด้วย ใครที่สัมภาษณ์ไว้สมัครงานไว้ก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นงานไกลบ้าน งานที่เดินทางอาจจะต้องเหนื่อย บางคนได้งานใหม่นะคะ ได้โปรเจกต์อะไรใหม่ๆ อาจจะต้องเป็นงานที่เดินทางนะคะ เดินทางไกลอะไรประมาณเนี้ย ไม่ใช่แค่ว่ามันเป็นงานที่แบบไม่ได้สบายนะคะสำหรับคนปีเถาะถ้าเกิดคุณได้งานเข้ามาเนี่ย เป็นงานที่จะต้องงานหินงานยากแหละนะคะ แต่ว่าศักยภาพของวาสนาเจ้าชะตาหมอพิมพ์มองว่ามีความมั่นคงและแข็งแรงนะคะ มีความมั่นคงแข็งแรงนะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะหรือบางคนอาจจะได้ไปทำงานที่ตัวเองไม่ถนัด หรือเป็นงานที่แสดงศักยภาพนะคะ แสดงศักยภาพหรือการ show off ของเราอ่ะ ความสามารถของเรามีแล้วขอให้ลุยนะคะ คุณจะได้รับการตอบรับเนาะ แต่ว่าเป็นงานที่ต้องมีผลประโยชน์สิคะ นะคะ มีผลประโยชน์นะคะ ร่วมกับคนอื่นเนี่ยแหละค่ะนะคะ ส่วนใหญ่แล้วหมอพิมพ์มองว่าคนปีเถาะนะผ่านได้ แต่ส่วนใหญ่ถ้าจะมีปัญหาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ค่ะ เพราะฉะนั้นงานไหนก็ตามที่คุณไปลงทุนร่วมหุ้น หรือมีสังคมใหม่ๆของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นเกี่ยวเรื่องของงานเนี่ยนะคะ ประโยชน์เป็นเรื่องสำคัญ มันจะเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของมีการได้รับรายได้ การแบ่งปันนะคะ การแบ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบ่งอะไรอะผลประโยชน์รายได้อะมีการแบ่งทุกอย่างเลย ซึ่งมันจะเป็นปัญหาทำให้คนปีเถาะเนี่ยนะคะจะเครียดนะคะ บางทีเราอาจจะมีความรู้สึกเราโดนเอาเปรียบไหมนะคะ หรือจะมีปัญหาตามเข้ามาภายหลังไหมอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตกลงเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาใดๆก็แล้วแต่ ให้ดูเกี่ยวเรื่องผลประโยชน์เป็นหลัก ว่าเราจะเขาเรียกว่าจะขาดทุนไหม มันจะคุ้มไหมตรงนี้ล่ะค่ะนะคะ ที่มันจะเป็นประเด็นสำหรับคนที่เกิดในปีเถาะนะจ๊ะ เกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มของงานนะ นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ มาดูค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะคะ มันจะมีรายได้เพิ่มเข้ามานะคะ แต่รายได้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเงินเข้ามาปุ๊บจ่ายปั๊บจ้ะที่รักนะคะ เป็นเงาตามตัว พูดง่ายๆนะคะ มีรายได้ไม่ใช่ว่าไม่มีเข้ามานะ บางคนจะได้รับโบนัสได้เงินพิเศษอะไรก็แล้วแต่ เกี่ยวเรื่องของการเดินทางอะไรเงี้ยได้เงินเพิ่มจ้ะ แต่เข้าปุ๊บจ่ายปั๊บ แต่ยังดีกว่าไม่มีให้จ่ายให้ท่องไว้นะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นดวงโดยรวมไม่ได้เจาะจงผู้ใด ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะนะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการทำนายในรอบสัปดาห์นี้สำหรับคนที่เกิดในปีเถาะค่ะ เข้าปุ๊บจ่ายปั๊บนะคะ บอกแล้ว งานที่เกี่ยวกับเรื่องของจับมือซื้อมือเปล่างานวิ่งรอบอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ การเงินเดินทางไกลก็โอเค ใครอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานบางคนสมัครงานไว้แล้วนะคะ ได้สัมภาษณ์งานแล้วอยากจะไปก็ต้องพิจารณาให้ดีเกี่ยวเรื่องของรายได้ด้วย นะคะ รายได้ด้วยไปแล้วจะคุ้มกันไหมนะคะ หมอพิมพ์บอกแล้วนะว่าจะมีช่องทางเข้ามา แต่ว่าคนที่จะเป็นคนที่ตัดสินใจสูงสุดแล้วนะคะ คือคนที่เกิดในปีเถาะเอง สำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะ ช่วงนี้คู่แข่งค่อนข้างที่จะเยอะ คู่แข่งค่อนข้างที่เยอะนะ บางคนก็ซื้อของมาเนี่ยเขาเรียกว่าได้กำไรน้อยก็ต้องยอมนะคะ ก็ต้องยอมนะคะ เพื่อให้เราได้มีลูกค้าประจำนะคะ เขาเรียกว่า เอาที่ราคานะคะที่เราอยู่ได้และลูกค้าอยู่ได้เนาะ เราต้องแบ่งปันซึ่งกันและกัน นะคะ มันมีค่ะ แล้วก็ มีเรื่องอะไรอีกนะคะ ช่วงนี้ใครที่แบบกำลังมองหาเกี่ยวเรื่องของการลงทุนใช่ไหมคะ การลงทุนนะ การลงทุนของคุณหมอพิมพ์แนะนำว่าอะไรที่เราควรจะทำธุรกรรมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของธนาคารอะไรพวกนี้ นะคะ ที่มองแล้วอ่ะมันอาจจะต้องใช้คนค้ำ นะคะ หรือถ้าเราทำเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อหรือกู้ยืมหมอพิมพ์ว่าจะได้ไม่เต็มตามที่เราต้องการ นะคะ บางคนได้มาหักลบกลบหนี้อาจจะไม่พอก็ได้ นะคะ แต่ก็บางคนต้องการเงินทุนไงนะคะ ต้องการเงินทุนที่มาต่อยอดก็ให้พิจารณาค่ะนะคะ ตามเหตุสมควรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกรรมต่างๆนะ มาดูเรื่องค่าใช้จ่ายกันบ้างค่ะ ค่าใช้จ่ายนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ มีค่าใช้จ่ายพูดง่ายๆว่า จ่ายไปแล้วก็ยังไม่จบไม่สิ้น มันก็มีเรื่องที่ต้องจ่ายอีก บางคนจะจ่ายไปแล้วมันจะเสียเงินไปง่ายเกี่ยวกับเรื่องของความอยากของตัวเอง นะคะ อันนี้ต้องระวัง นะคะ ดูว่ามันคุ้มได้คุ้มเสียไหมนะคะ เพราะว่ามันจะเสียเงินง่ายบางที บางคนเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะมีคนเข้ามาหาผลประโยชน์จากตัวเรานะคะ หรือบางคนก็ถ้าจะให้ทายแบบให้แรงกว่านี้นิดนึงอาจจะโดนหลอกง่ายๆ เพราะว่าเขาจะอาศัยความโลภและความอยากของเรา นะคะ เพื่อล่อเราให้เราไปติดกับดัก อันนี้ต้องระวัง นะคะ หรือบางคนบอกว่าเกิดขึ้นมาแล้วค่ะหมอพิมพ์นะคะ จะได้เงินคืนไหมก็ค่อนข้างจะยาก นะคะ นะคะ ก็เป็นว่าเกี่ยวเรื่องของการฟาดเคราะห์ไปแล้วกันนะคะ ต่อไปเราจะได้ไป มีประสบการณ์นะคะ ในการที่จะทำอะไรเราต้องคิดหน้าคิดหลังดีๆนะคะ ไม่งั้นมันก็จะเป็นเงาตามตัว นะคะ เกิดขึ้นทำให้คนปีเถาะเนี่ยปวดหัวปวดเหตุได้นะจ๊ะ มาดูค่ะ มาในส่วนของเรื่องของการเงินบ้าง การเงินก็ได้มาจากงานที่ประจำทำ นะคะ งานที่ประจำทำนะ บางคนจะได้ไปเดินทาง หมดไปเรื่องของการเดินทาง การสัมมนา การแต่งตัวนะคะ การทำบุคลิกภาพให้มันดีมากขึ้น นะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ต่อมาค่ะ เรื่องของความรักค่ะ ความรักช่วงนี้นะคะ เกี่ยวเรื่องของความรักหมอพิมพ์มองว่ามันมีดวงที่ต้องแบบเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการคุยกันน้อยลง นะคะ คุยกันน้อยลง ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรักนะคะ ถ้ามีปัญหาขัดแย้งเกี่ยวเรื่องของคนในครอบครัว บางคนที่แบบตั้งเป้าว่าจะจบหรือจะเลิกหรือจะไปยังไง โอกาสเนี่ยหมอพิมพ์ว่ามีโอกาสได้ห่างและเลิกลากันสูง นะคะ เพราะว่าคนปีเถาะถ้ามีปัญหาเกี่ยวเรื่องของอาการช้ำรักมันเหมือนว่าคุณเริ่มที่จะ move on แล้วอะเริ่มที่จะไปต่อนะคะ ไปต่อเริ่มที่จะละได้ แต่ถามว่ายังปลดปล่อยได้ทั้งหมดไหมความทุกข์ยังมีอยู่ ยังวนเวียนเข้ามาเป็นเงาตามตัว มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคนปีเถาะเนี่ย ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า ตัดออกยากนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็มาถูกทางแล้ว move on ได้แล้ว แต่ว่าจะให้แบบจบเลยซะทีเดียวมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่า คือคุณเคยตัดบัวไหมคะเขาเรียกว่าตัดบัวก็ยังเหลือใยอยู่ ยังมีบ้าง นะคะ สายใยแห่งความเครียดของความคิดถึงยังมีบ้างความเจ็บปวดมันก็มีเข้ามานะคะ หรือความรักใครที่มีปัญหาอยู่ก็รอวันจบแค่นั้นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ต่อค่ะคนโสดล่ะคะ จะมีใครเข้ามาไหมมันเหมือนว่าคนโสดเข้ามาช่วงนี้มันก็หวังเข้ามาผลประโยชน์อะค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินใจคบใครในช่วงนี้ เพราะว่ามันจะกลับมาทำให้มาสร้างปัญหาเราภายหลัง มันเป็นความรักที่ไม่ถูกที่และถูกทางนะคะสำหรับคนปีเถาะนะคะ มาดูวันที่ดีเลยค่ะ คนปีเถาะวันที่ดีของคุณคือนะคะ วันที่1ค่ะ วันที่1บางคนเนี่ยได้งานแล้วจะได้มีโอกาสเริ่มงานได้ไปสัมมนาได้ไปสัมภาษณ์1 2ดี1 2 3ดีค่ะ1 2 3ดี นะคะ วันที่31จะมีเรื่องปวดหัวมีเรื่องให้เครียดนะคะนะ1 2 3และ5ดีค่ะ นะมีอะไรอีกบ้าง ช่วงนี้นะคะ ถ้าใครมีคนรักเนี่ย ย้อนกลับไปเรื่องของครอบครัวคนรัก บางคนไม่ได้มีปัญหาทะเลาะกันเลย แต่ว่าแฟนจะไม่สบาย นะคะ หรือมีรายจ่ายเยอะกับคนในครอบครัวของแฟนของลูกหรือบริวารคนรอบข้างที่คนดูแลอยู่นั่นเอง นะคะ ต่อมาค่ะ มีอะไรอีกนะคะ มีในส่วนของโชค หมอพิมพ์มองว่ามองมาจากงาน แต่ถ้าเกิดอยากจะซื้อจริงๆ บางคนฝันเห็นเด็ก ฝันเห็นพญานาค ลองไปตีเป็นเลขดู เข้าอากูดู ถามอากูดูนะคะ เลขเบอร์โทรศัพท์ตัวกลางมีโอกาสที่จะออก นะคะ เบอร์โทรศัพท์ตัวกลางมีโอกาสที่จะออกนะคะ เลขความฝันค่ะ เลขหน้าไพ่นะคะ ก็จะเป็นเลข 18 12 21 13 31 ได้ และเลขนะคะ 38 37 ค่ะ 36 ค่ะ สีค่ะ สีเสริมดวงนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้หมอพิมพ์เน้นเป็นสีเหลืองสีครีมค่ะ สีเหลืองสีครีม สีน้ำตาลอ่อนได้ สีชมพูเข้มได้ สีส้มได้ค่ะ นะคะ แต่แนะนำระวังนิดนึงคนปีเถาะระวังใช้เงินนะคะ ใช้เงินเกินกำลังของตัวเรา นะคะ บางคนจะสร้างหนี้สินได้ง่ายมากๆเลย อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะจ๊ะ เอาละค่ะ ทิศที่ถูกโฉลกของคุณนะคะ คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ นะคะ สุขภาพปวดหัวไมเกรนค่ะ ปวดหัวไมเกรน แล้วก็โรคที่เรื้อรังรักษาไม่หาย บางคนผ่าตัดไปแล้วร่างกายจะแข็งแรงมากขึ้นไหม มีโอกาสที่จะแข็งแรงมากขึ้นค่ะนะคะ และเลือกโรคเกี่ยวกับเรื่องของน้ำเลือดน้ำเหลืองไม่ค่อยดี การเสริมดวงสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับปีเถาะเนี่ยหมอพิมพ์อยากจะให้เสริมดวง นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคนปีเถาะใครที่มีกรรมเกี่ยวกับเรื่องของกรรมทำแท้งนะคะ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือด้วยความตั้งใจไม่ได้ตั้งใจก็แล้วแต่ แนะนำว่าให้ทำบุญใส่บาตรนะคะ หา ลูกของเราที่ได้แท้งไป เนาะในการอธิษฐานจิตนะคะ บุญนี้ขอยกให้ใครตั้งชื่อให้เขาไปนะคะ ขอให้บุญนี้ไปแปลง นะคะ ไปแปลงเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้าที่อยู่อาศัย ถ้าทุกข์ขอให้เขาพ้นจากทุกข์ ถ้าสุขขอให้เขาสุขขึ้นไป แล้วขออโหสิกรรมจากดวงวิญญาณนะคะนะ ไม่ว่าคุณจะมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆก็แล้วแต่ หรือบางคนบอกว่าไม่ได้แท้งก็หมอพิมพ์ แต่ว่าก็เป็นลักษณะของไปทำบุญให้กับเรื่องของเด็ก นะคะ เด็กอะไร เด็กพิการซ้ำซ้อนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของหัวสมอง นะคะ นะ หรือเด็กที่เป็นลักษณะของเด็กพิการได้ นะคะ หรือบางคนบอกว่าเน้นเด็กหรือโรงพยาบาลเด็กนะคะสำหรับคนที่เกิดในปีเถาะนะจ๊ะ เอาละค่ะ มาดูอีกใบหนึ่งว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรนะคะ จะมีคนส่งเสริม จะมีคนเห็นศักยภาพเห็นความสามารถและเห็นคุณค่าในตัวคุณ ไม่ต้องห่วงค่ะ เพียงแต่ว่าขอให้เป็นคนปีเถาะเป็นคนที่มั่นใจ แล้วไปต่อทำอะไรก็เหมือนจะแบบเขาเรียกว่ามีคนคอยแนะนำมีคนคอยประสานงานให้ นี่ถือว่าเป็นโชค ที่ดีนะคะสำหรับคนที่เกิดในปีเถาะ เอาละค่ะนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอพิมพ์ด้วยนะคะ